ทุกคนดู ขนาดแดดจ้าๆยิ่งแดดจ้ายิ่งสวยนะครับ มันจะเห็นเป็น ตอนนี้มันเป็นก้อนเป็นก้อนไปหมดเลยนะครับ เป็นแบบม้วนๆไปนะครับ ทุกคนต้องมาดูเองนะครับผม มันความสวยมันบรรยายไม่ได้ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ โอ้โห มันเป็นครั้งแรกที่เราได้มาสัมผัสกับทะเลหมอกเนาะ เมื่อคืนเราไปภูทับเบิกเราไม่เจอนะครับผม แต่วันนี้เรามาตรงนี้เราเจอนะครับผม นี่นะครับ ถ้าใครอยากมาบ้านพักตรงนี้นะ มันใกล้ๆเราเลยนะครับผม ตรง หมอกสวยนะครับผม บ้านพักหมอกสวย แล้วก็บ้าน ฟ้าใสหมอกสวยนะครับผม แถวนี้ มันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงความสวยมาก ตอนนี้หมอกเริ่มกลืนกินผมไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผม <laughs> เริ่มหายไปกับควันหมอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมที่เราได้เจอ แต่ ทุกคนดู ขนาดแดดจ้าๆยิ่งแดดจ้ายิ่งสวยนะครับ มันจะเห็นเป็น มันเป็นตอนนี้มันเป็นก้อนเป็นก้อนไปหมดเลยนะครับ เป็นแบบม้วนๆไปนะครับ ทุกคนต้องมาดูเองนะครับผม มันความสวยมันบรรยายไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ ผมบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ทุกคนต้องมาสัมผัสเองนะครับ อยู่ที่นี่ เก็บภาพไว้เยอะๆครับ เผื่อเราไม่ได้มาอีก <laughs> นะครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เรามา บางคนอาจจะยังไม่เคยเจอเนาะ หลายคนแหละที่ยังไม่เคยเจอเหมือนผม บางคนมา 3-4 รอบไม่เจอก็มีนะครับ แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญนะครับผม แล้วแต่บุญวาสนา ไม่ใช่ว่าบุญวาสนาตัวเองดีนะครับ เราตื่นแต่เช้านะครับ
กินของเนี้ย
<laughs> น้องสาวมา 3 รอบไม่เจอนะครับ แต่เรามารอบเดียวเราเจอเลยนะครับ เรามีบุญนิดนึง นี่ เมื่อวานไปภูทับเบิกแบบสูงๆก็ยังไม่เจอนะครับทุกคน เราถ้าภูทับเบิกเขาบอกว่ามาช่วงหน้าหนาวหน้าฝนนี่มันจะเจอบ่อยครับ ตรงที่เราอยู่ข้างบนนะ แต่ว่าเรามาตรงเขาค้อ ตรงนี้เราเจอเลยครับวันแรกนะครับ มันสวยอลังการมากทุกคนดู ยิ่ง แสงแดดกระทบกับหมอกนะครับ มันจะแบบเราอยู่บนก้อนเมฆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้สวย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  บอกเลยว่าสวยสวยสุดๆเลย ทุกคนลองสัมผัสด้วยตาตัวเองดูนะครับ โอ้สุดยอด แค่นี้ก็เริ่มอิ่มแล้วครับ เริ่มอิ่มใจแล้ว ข้าวไม่กินทั้งวันก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม เดี๋ยวลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปสถานที่สวยๆอีกนะครับผม เสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะกลับไปบ้านพักไปกินข้าว แล้วก็จะไปตรงวัดผาซ่อนแก้วนะครับผม เผื่อๆบางทีเราอาจกลับไปตรงบ้านพักตรงผาซ่อนแก้วเราอาจจะเจอทะเลหมอกอีกรอบนะ อาจจะมีความสวยตรงนั้นอีกรอบนะครับผม เพราะว่าจากที่เราห่างไกลมาตรง นู้นมันก็อาจจะเป็นทะเลหมอกเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ